ถ้าพูดถึงกระบะ Ford Ranger รุ่นแรกในประเทศไทย เปิดตัวช่วงปลายยุค 90 หรือราวปี 1998 โดยใช้พื้นฐานจาก Mazda B Series แต่ปรับดีไซน์ใหม่ให้เป็นเอกลักษณ์ของ Ford จุดเด่นคือกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยม และเส้นสายตัวถังแข็งแรงบึกบึน รุ่นนี้มาพร้อมตัวถังทั้งแบบตอนเดียว cab และ double cab อย่างที่เห็นในวิดีโอทำให้ใช้งานได้อเนกประสงค์ทั้งบรรทุกและโดยสาร ภายในกว้างกว่าคู่แข่งในยุคเดียวกัน และมีเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร รวมถึงรุ่นเทอร์โบ ที่ให้กำลังมากขึ้น เหมาะทั้งงานหนักและการเดินทางไกล Ford Ranger รุ่นแรกถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ชื่อ Ranger เป็นที่รู้จักในไทยด้วยความทนทาน แข็งแรง และดีไซน์ที่แตกต่างทำให้วันนี้ยังมีคนรักและใช้งานอยู่มากมาย แม้เวลาจะผ่านไปมากกว่า 20 ปีแล้ว
Ford Ranger รถกระบะนิรภัย คันแรกของไทย